เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Tell a Story หรือว่าช่องนายนั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมจะมา พูดคุยเกี่ยวกับวิธีการอ่านงบการเงินหุ้นนะครับ ก็ มีคนคอมเมนต์ขอมานะครับ วิธีการงบการเงินหุ้นนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็ งบการเงินหุ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ พร้อมแล้วก็รับฟังกันได้เลยครับ ก็คือเอาครับคุณผู้ชมก็คือ งบการเงินหุ้นวิธีกับปัจจัยหลักๆอะไรอย่างนี้ครับ ความเขาทำต้องเริ่มทำจากการเข้าใจก่อนนะครับ ก็ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับสามส่วนที่สำคัญก็คือ 1 งบกำไร และขาดทุนนะครับ Income Statement แสดงรายได้ค่าใช้จ่ายและกำไรหรือขาดทุนของบริษัทในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ รายได้นะครับ รายได้นะครับก็ คือเงินที่บริษัทได้รับมาจากการขายสินค้า และบริการ นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ หรือ expense นั่นเองนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานนะครับ แล้วก็ กำไรสุทธิอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ผลที่ได้เหลือจากการ รายได้ ลบค่าใช้จ่ายออกทั้งหมด ซึ่งพวกภาษีหรือว่าอะไรก็แล้วก็แต่นะครับนะ2นะครับ งบดุลนะครับ balance sheet แสดงสถานะอะไรอย่างนี้นะครับ แสดงสถานะนะ ทางการเงินของบริษัทในวันใดวันหนึ่งประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินทุนนะครับ ก็สินทรัพย์เนี่ยสิ่งที่บริษัทเป็นเจ้าของเช่นเงินสด สินค้าคงคลังที่ดิน หรือว่าโรงแรมอสังหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่า หนี้สินนะครับ สิ่งที่บริษัทต้องจ่ายด้วยเงินกู้เจ้าของหนี้อะไรเนี่ยครับ แล้วก็ทุน คือส่วนของผู้ถือหุ้นหรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับ หรือส่วนต่างระหว่างสินทรัพย์กับหนี้นะครับ สินทรัพย์ลบ หนี้สินเท่ากับทุนนะครับ สินทรัพย์ของเรานะครับ ลบหนี้สินเท่ากับทุน ผมก็จะมาแจกสูตรลับในการคำนวณกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง อันที่3กันก่อนเลย 3 ก็คือ งบกระแสเงินสดนะครับ cash flow statement นะครับ cash flow statement นะครับ แสดงการเคลื่อนไหวนะครับของเงินสด ในธุรกิจ กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานนะครับ หรือเรียกง่ายว่า cash flow อะไรเงี้ยนะครับ เงินที่ได้รับหรือ จ่ายจากการดำเนินธุรกิจ ประจำนะครับ แล้วก็กระแสเงินสดจากการลงทุนนะครับ investing cash flow นะครับ การใช้เงินสดในการซื้อสินทรัพย์หรือการลงทุน กระแสเงินสดจากการจัดหาเงินนะครับ เงินสดที่ได้หรือใช้จากการกิจกรรมทางการเงินเช่นกู้เงินหรือจ่ายเงินปันผลนะครับ อ๋อจับตานะครับ โอเคครับมาต่อเลยครับ โดยสรุป การเข้าใจ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ งบการเงินหุ้นเริ่มจากการรู้จักส่วนประกอบหลักหลักๆนี้นะครับ และการดูเทรนด์ที่ต่อเนื่องในแต่ละปีนะครับ ตัวอย่างการคำนวณและ การสูตรอะไรอย่างนี้นะครับ สูตรการคำนวณนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ลองมาดูนะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยว ประมาณ ทางขวามือเนาะจะแชร์ไว้ให้ นะครับ ถ้าว่ามันไม่ขึ้นก็แสดงว่า ต้อง น่าจะขึ้นแหละนะครับ เอาครับ งบกำไรขาดทุน Income Statement สมมติว่าในบริษัทปี 2023 บริษัท XYZ มีข้อมูลดังนี้นะครับ รายได้สมมุตินะครับ อันนี้คือการสมมติทั้งหมดเลยนะครับ งบกำไรขาดทุน Income Statement นะครับ รายได้นะครับ สมมติว่ารายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับ ค่าใช้จ่ายการดำเนินงาน 600,000 บาท ดอกเบี้ย 50,000 ภาษี 50,000 นะครับ อันนี้แหละครับ คือวิธีการคำนวณ หุ้นนะครับ อันนี้สำหรับ นักลงทุนที่หุ้นส่วนกับบริษัทนะครับ หรือจะสำหรับนักเล่นหุ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ อ้าว สูตรเป็นยังไงนะครับ การคำนวณ กำไรสุทธิ ขึ้นตรงนี้นะครับ การคำนวณกำไรสุทธิ1ล้านลบ600,000ลบ50,000ลบ50,000ดังนั้นกำไรสุทธิของบริษัท XYZ ในปี 2023 นั่นคือ 300,000 บาทนะครับ งบดุล balance sheet สมมุติว่าบริษัท XYZ มีข้อมูลดังนี้นะครับ สินทรัพย์ทั้งหมด 2 ล้านบาท หนี้สินล้านสองนะครับล้านสองหรือ1,200,000 บาทนะครับ หรือง่ายๆ 1.2 ล้านนะครับ การคำนวณส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ 200,000 ลบด้วย120,000นะครับ จะเท่ากับ ทั้งหมด 800,000 บาทนะครับ ดังนั้นส่วนของผู้ถือหุ้นบริษัท XYZ คือ 800,000 บาท งบกระแสเงินสดนะครับ cash flow statement นะครับ สมมุติว่าบริษัท XYZ มีข้อมูลดังนี้ กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน operating cash flow นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอ โอเคครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้ไปอันนี้มา กล้องมีปัญหาหรือเปล่าวะ นะครับ ไม่เป็นไรครับ มาต่อ นะครับ สมมติว่าบริษัท XYZ มีดังนี้นะครับ ข้อมูลดังนี้ กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน นะครับ 400,000 บาท กระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมใช้เครื่องคิดเลขก็เดี๋ยวใช้เครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ คำนวณไม่ทัน นะครับ โอเค อันแรกเนาะ กระแสเงินสดจากกิจกรรมอยู่ที่ 400,000 ลบด้วย 100,000 ลบ ไม่ลบสิ อันนี้ต้องเอาไปบวกเหรอ น่าจะใช่ โอเค แล้วก็กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดการจัดหาเงินนะครับ 50,000 นะครับ อ้าว ก็คือสูตรในดังนี้จะใช้บวกลบ วงเล็บเป็นหลักนะครับ 400,000 บวกวงเล็บ เปิด ลบ 100,000 วงเล็บปิดบวก 50,000 จะได้เท่ากับ 350,000 บาทนะครับ ดังนั้นกระแสเงินสดสุทธิของบริษัท XYZ อยู่ที่คือ 350,000 บาทนะครับ ตัวชี้วัดจากการทำการเงินนะครับ เดี๋ยวผมขอยกกำลังก่อน 1,200,000 ยกกำลัง8 หมื่น8ล้านไอ้800,000เท่ากับ เดี๋ยว เอากระดาษแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเค อันนี้ อยู่ที่ 1,200,000 1,200,000ตั้งไว้800,000โอเค จะเท่ากับ 1.5 นะครับ เท่ากับ 1.5 เนาะ ถ้าคิดตามก็ได้ 1.5 นะ อันนี้คิดกระดาษสดๆเลยนะ เพราะว่าเครื่องคิดเลขมันยกกำลังไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ยกกำลังดิส่วน มันเป็นเศษส่วนนะครับ แล้วก็100คูณ100นะครับ ลบ เอ้ย ไม่ใช่ดิบูเท่ากับ 300,000 300,000 1 ล้าน ส่วน 1 ล้านเนาะ เท่าคูณ100จะเท่ากับ 30%นะครับ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ แล้วก็แบบ2 2 3ยกกำลัง4 1 2 3 4โอเค 30โอเค กำไรสุทธิจากรายได้อยู่ที่ 30% นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ก็จะมาพูดคุยกันดึบดับปึ๊บปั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 ๊บในข้างล่างนี้เลยนะครับถ้า สงสัยอันการเพียงใดนะครับพูดผิดพลาดหรือว่าพูดแล้วไม่เข้าใจก็ ผมจะทิ้งลิงก์ เข้า Message มาคุยกันนะครับในกลุ่มมาโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันในนั้น แล้วก็ Discord นะครับ Discord กับ แชท อะไรนะ Message Chat นะครับก็ จะได้เข้ามาโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ถ้าผิดพลาดเป็นประการใดนะครับก็ขออภัยนะครับ ก็ เป็นเพียงเท่านี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพูดสำเนียงหรือว่าศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ไปอ่านหนังสือมานะครับใช้ก่อนที่จะถ่ายนี้ก็ถ่ายประมาณวันพุธนะครับ ต่อไปอ่านหนังสือมาจากวันพฤหัสจนถึงวันจันทร์อังคารเนี่ยแหละครับ อังคารก็เตรียมบทนะครับที่จะพูดแล้วพอมาวันนี้ก็อัดเลยนะครับ อยากผู้ชมครับก็ ผู้ชมอาจสนใจนะผมไปอ่านหนังสือจากห้องสมุดที่โรงเรียนมาตั้งหมดตั้งนานนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและใช่กดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าคุณแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ